เอาละครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมช่อง Tomนิต พารวย นะ เป็นนะ กะ อาบน้ำนี่ครับผมอาบน้ำแล้วก็ มา วันนี้จะลง เมื่อนี้จะไปเบิ่งหนัง โทรทัศน์ ช่อง31จะไปเบิ่งก็เลย มีฝ้าวอาบน้ำนะครับผม ฝ้าวอาบน้ำก็เลยมาลงคลิปให้ก่อนครับ มา แนวทางนะครับผมกับ เป็นเพียงแนวทางเลือกอีกทางช่องทางหนึ่งครับ กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ให้น้ำเด้อครับผมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณ ทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยครับผม ที่เข้ามาให้กำลังใจกันเนาะ ก็ ดูกันไปยาวๆครับดูกันไปอีกยาวๆกับหวยฮานอยทางแนวทางของทางช่องเรา ผมมียังหลายครับ กลับมาแล้วนะครับผมกลับมาคือว่า ค่อยโล่งใจหน่อยเนาะวันนี้มันเขาครับ เข้าสายลูดสายเจาะนะครับผม ก็โล่งใจไป นิดนึง กะมาลุ้นต่ออีกครับพรุ่งนี้ครับผมมาลุ้นต่อ พรุ่งนี้ มีหวยลาวนำด้วยครับลาวเวียงจันทน์ลาวพัฒนาลาวออก สองทุ่มครึ่ง หลังจากที่ลาวมันก็ยากแต่ว่า มันก็ต้องมีสักวันนะครับผมนะเขาให้เขาเล่าให้ แนวทางเลือกนะครับผม มา พรุ่งนี้ครับมาพูดถึงหวยล่าหุ้นกันหน่อยนะครับผม ก็ เป็นเพียงแนวทางให้นะครับสำหรับล่าหุ้นเนาะล่าหุ้นบวกยี่กี่ เขาแล้วก็หยุด ถ้าเขาตามเขามีทุนตามเขาแล้วก็หยุดครับ ลูด2ตัว ชอบบนก็ลูดบนไป วัดใจ ว่าใช้ผู้ใดเลือกวันไหนเลือกผิดทางนั่นแหละครับผมดวงล้วนๆดวงแล้วก็ บุญทั้งบุญทั้งดวงเหรอครับผมมีทุนนะครับตังในกระเป๋าด้วยนะครับผมตังในกระเป๋าด้วย ชอบล่างก็ลูดล่างชอบบนก็ลูดบนพรุ่งนี้ครับล่างหุ้นบวกยี่กี่0กับ5ครับ ยี่กี่0กับล่าหุ้น0กับ5ครับ ผมก็ยาวแล้ว มาปกหน้าปกตา 0 กับ 5 จัดไปครับผม รูด2ตัว ชอบล่างก็รูดล่าง ชอบบนก็รูดบน เราต้องตาม ถ้าเข้าแล้วก็หยุดพอนะครับ เป็นเพียงแนวทางให้ ผู้ใดบ่เล่นกะ เบิ่งไว้ครับก็เพื่อสนใจ เล่นหวยหุ้นเนาะ มาฟังผลฮานอยกันสักหน่อยหนึ่งครับ ผลฮานอยวันนี้ออกอะไรกันครับผม ฮานอยพิเศษออก 762 เข้าครับ ตัวเน้นตัวแดงครับ 26 เนาะ บ่เข้า3ตัวเนาะ เข้า ล่างออก 94 เข้าครับ เข้าบนล่างเนาะสำหรับสายเจาะสำหรับสายรูดก็เข้าครับ ก็เข้าแล้วก็หยุดครับฮานอยเราก็เช่นกันนะครับ เราไม่สนับสนุนให้เล่นหลายหวย ถ้าใครโชคดีกับฮุล่าหุ้นแล้วก็พอครับ ถ้าใครโชคดีกับฮานอยก็พอครับ แต่ถ้าเกิดไม่พอเราก็ต้องสะสมครับ แล้วก็ ไปบวกทบๆเพื่อจะได้ทุนกลับคืนมาแล้วก็กำไรนิดหน่อยเนาะ มา ปกติออก 650 ครับ ล่างออก 79 ครับ เขาแต่ตัวเด่นครับ ตัวเด่นเฮาหมู่บ้านเฮาให้2 กับ 9 เข้าแต่ตัวเด่นเนาะเจาะว่าเขาครับ VIP เข้า ออก 142 เข้าครับ เข้า 42 ครับ ล่างออก 91 ตัวเด่นเข้าครับ เจาะไม่เข้าครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่เข้าแล้วก็หยุดอะครับ ผู้ใดเข้า ฮานอย แรกๆแล้วก็หยุดครับ เราไม่สนับสนุนให้เล่นหลายหวยเนาะ ผู้ใดมันมีดวงกับ หวยอันไหนกะพอครับ มา ฮานอยพรุ่งนี้เราลงฮานอยแล้วก็จะต่อไปลาวเลยนะครับ เพราะว่าวันพฤหัสจะมีลาวกะยาวกันไปครับผม มาพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้ ฮานอย สายลูดสายวิ่งฟันธงไปที่ 5 ครับ สายลูดสายวิ่งพรุ่งนี้ฟันธงไปที่ 5 5 ตัวแดงครับ ตัวเน้น 58 59 58 59 ตัวเน้นนะครับ ตัวแดง 5 จับคู่ครับ 56 57 58 59 56 57 รูด5วิ่ง5จัดไปครับผมสายรูดก็ มีตัวเด่น2ตัวเนาะตัวเด่น5กับ8แต่ว่าเราก็ฟันธงไปที่8บ่รู้ว่าเฮาจะเลือกตัวผิดหรือเปล่านะ5กับ8ครับตัวเด่น แต่เราฟันธงไปที่5ครับ5มาตัวเด่นอีกตัวหนึ่งครับ8ครับ ตัวเด่นอีกตัวหนึ่งคือ8 8 6 8จับคู่ครับ8 6 8 7 8 9เป็นอย่างน้อ ทวนครับ8 6 8 7 8 9ไปต่อครับผมตกกันครับ ตกกันครับ6 7 6 9 9 7ครับ6 7 6 9 9 7 10ตัวเจาะครับผม10ตัวเจาะสายรูดก็ฟันธงไปที่5ครับ วัดใจกันไปครับตัวเดียวเนาะสายรูด ถ้าสายเจาะก็10ตัวครับถ้าบ่เข้าเราก็ต้อง บวกทบๆไป แล้วก็ถ้าบ่เข้าเลย3น้อยเราก็ต้องบวกทบๆไป พรุ่งนี้ก็มาลุ้นกันต่อครับเป็นเพียงแนวทาง จากการที่ว่าเราต้องมีทุนครับทุนเนาะ บาทหนึ่งก็บวกไป2บาท3บาท ก็ต้องบวกไป4บาท5บาทนะครับผมเพื่อถ้าเขาแล้วก็ได้กำไรนิดหน่อยเนาะ เอาแค่บนน้ำพริกปลาร้าปลาทูครับมาจับ3ตัวครับ1 5 8 2 5 8 358อีกตัวครับผม658โอเคครับ กับฮานอยก็ได้จบกันไปแล้วครับผมสำหรับฮานอยครับ มา ต่อลาวกันเลยครับผม ลาวพรุ่งนี้ครับวันพฤหัส วันที่13พฤษภาคม ลาวงวดที่ผ่านมา ออก228 704 228 704มันบ่เข้านะครับผมเขา ไม่เข้านะครับผม สายรูดสายเจาะตายหมดครับงวดที่ผ่านมาเนาะเฮากะ ต้องขอโทษขออภัยกับหวยลาวถ้ามันเข้าลาวแล้วมันเข้าฮานอยแล้วก็บ่ต้องไปต่อ ลาวเลยครับผมเป็นเพียงแนวทาง เอาไว้ก่อนเนาะได้ก็ดีกว่าเสียครับ ถ้าเฮาบ่เข้าเฮาก็ต้องตามให้ถึงที่สุดนะมา สายรูดสายวิ่งฟันธงไปที่ รูด5มันได้5เหมือนกันนะครับผม รูด5วิ่ง5ลาวนะครับผมลาวเวียงจันทร์ลาวออก สองทุ่มครึ่ง รูด5วิ่ง5ตัวแดงครับตัวเน้นครับ52 53 52 53ตัวเน้นครับลาว5จับคู่ครับ50 51 52 53 50 51รูด5วิ่ง5ลาวครับผมลาว จะเป็นมูหรือเป็นจากะ ดูกันไปครับ ตัวเด่น5กับ3ครับลาว ตัวเด่นคำนวณได้5กับ3 3จับคู่ครับ30 31 32ทวนครับ30 31 32 ไปต่อครับผมตกกันครับ 01 02 12 ครับ โอเคเนาะ 01 02 12 10 ตัวเจาะลาวก็เช่นกันครับ10 ตัวเจาะสายรูดก็ วัดใจวัดดวงกันไปที่5ถ้าผู้ใดเล่นแต่ลาว อย่างเดียวเนาะ งวดที่1เดือนหนึ่งมันจะมี อาทิตย์หนึ่งมี2งวด1 2ก็บวกทบกันไปครับสมมุติเราเล่นแต่ลาวนะ ลาวอย่างเดียวก็คือ ครั้งที่1 5 บาทครั้งที่2เก็บทุนไว้10 บาทถ้าไม่เข้า ครั้งที่3จะเป็นวันจันทร์ เป็น15 บาทถ้าไม่เข้า เป็น20 บาทถ้าไม่เข้านะ บวกทบกันไปเพื่อถ้าเข้าแล้ว มันจะเป็นไปบ่ได้ผลเดือนหนึ่ง4-5 งวดนี่มันจะบ่เข้าเลยครับนะวัดใจเนาะ ถ้าผู้ใดเล่นแต่ลาวนะ มาจับ3ตัวครับ0 5 3 5 5 3 7 5 3 7 5 2โอเคครับผมกับแนวทาง ล่าหุ้น ฮานอย ลาว กะได้จบการคำนวณไว้ฝาก กำลังใจนะครับผมกดแชร์ ให้ทางช่องเราด้วยนะครับผมคิดว่าเป็นบุญเป็นท่านให้ทางช่องแล้วกันแล้วกันครับผมกดแชร์ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆเรื่อยๆจริงๆครับผมมา จากลากันไปครับราตรีสวัสดิ์